นี่ครับก็ถึงแล้วครับจุดแรกของ ทุ่งไหหินครับนี่เราก็จะเห็น นะครับ ไห หินขนาดใหญ่เลยนะครับ นี่ครับทุ่งไหหิน แล้วก็ เนี่ยครับทุ่งไหหิน ก็ ความเป็นไปเป็นมานี่ยังไม่ชัดเจนนะครับว่า เกิดจากอะไร แต่ที่แน่ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นของ คนโบราณนะครับแน่ๆแต่ว่าวัตถุประสงค์นี้ ไม่ทราบแน่ครับว่าเป็นเพราะ เอาไว้ทำอะไรครับ นี่ก็เป็นวิวทิวทัศน์ของ เชียงขวางนะครับผมจาก ทุ่งไหหินครับ
ไปชวนอาจารย์ด้วย
อันนี้อันใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีโซนตรงนั้นนะครับ
ไป ชวนอาจารย์ด้วยครับไปอาจารย์ไปทำไปอาจารย์ อาจารย์นะกินข้าวเลย กินปลาเลยอาจารย์อยากกินข้าวนะ มันละก็ น้ำขึ้นไห
หลุมระเบิดนี่
ครับแล้วก็หลุมนี้คือเป็น หลุมระเบิดนะครับ
เฮ้ยแม่กัน